จะมาติดตามชีวิตนิวตันดีกว่าของห้อง ทำอะไรอ่ะทำงานหรือยังอ่ะ
รอรอเอิญ รอเอิญทำเสร็จก่อนเดี๋ยวรอลอกทีเดียว
เน้นลอกแม่งค่ะ
เงินลอกมาเลี้ยงทำเร็วๆเดี๋ยวนี้น้ำ
อันนี้ก็
ไม่ทำ
สวัสดีนะ
วันดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องชาวไทย
อยากเป็นคนเบื้องหลังเหรอ
อยากเป็นคนเบื้องหลังกับเขาบ้างอ่ะหน้ากูนี่เป็นมีมเต็มเลยนะเนี่ยไอจีห้องอะ ไม่สงสารหน้ากู
อันอย่าล่ะตั้งกล้องสัมภาษณ์ดีกว่า
มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีค่ะ
โอ้ร้องไห้แล้ว หันมามองเลย หันมามองเลยอ่ะ หันมามองเลยหันมามองเลย
มีเจ้าของ
ปื้มปื้มปื้มขอสัมภาษณ์ที่นี่เดี๋ยวก่อนเอาไมค์ก่อน ขอสัมภาษณ์หน่อยครับช่วงเนี้ยแบบว่าอากาศเป็นยังไงบ้าง
ครับ อากาศเหรอครับ อากาศกินข้าวแล้ว
อากาศอยู่ที่
เอาใหม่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 
ขอสัมภาษณ์คนดังของโรงเรียนปัวหน่อยค่ะช่วงนี้เขาเป็นไวรัลในกระแสมาก คบกับแฟนมากี่ปีแล้วครับ
11 เดือนแล้วครับผมจำได้
11 ปีแล้วใช่ไหม
11 เดือน
อ๋อ11 ปี
เดือนอ๋อโทษโทษโทษ
มึงรู้แล้วถามทำไม
ใครขอคบครับใครขอ
ฮะใครนะ
เซนเซอร์
เอเตอร์
คนขอคบเองเหรอครับ
มึงถามแค่นี้รายการ
แล้วก็
ถามจริงเหรอ
เอาใหม่ระวังไอคิวไหม1 1
สอง
2 2 2
สี่
4 บวก 4
ห้า
เฮ้ย
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
แมงโก
Mango
เต้า
อังโล
อัง
มีดกับมีดกับมีดกับ
อีโซ
เล่นอะไรอ่ะ
หมาภาษาอังกฤษ
รันเป็นแฟนกองเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นห้องกัน
ขอจบ vlog ห้อง EP 2เพียงเท่านี้นะคะ